สวัสดีครับ พบกับช่องอยากแชร์ความรู้หุ้น ช่องที่จะนำคำแนะนำจากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้นำไปใช้เป็นหลักการในการลงทุนกันครับ ก่อนเริ่มชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า เรื่องพื้นฐานของการลงทุน โดยผมจะมาสรุปเนื้อหาจากหนังสือ Learn to Earn ที่เขียนโดย ปีเตอร์ ลินช์ และจอห์น รอธไชลด์ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ ผมขอแนะนำให้มือใหม่ทุกคนอ่านก่อนที่จะเริ่มลงทุนกันนะครับ เพราะจะทำให้เราได้รู้ประวัติศาสตร์การลงทุน และได้รู้พื้นฐานการลงทุนที่ถูกต้องจากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ย้ำนะครับ ว่าพื้นฐานที่ถูกต้องจากนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จตัวจริง โดยประวัติของปีเตอร์ ลินช์สามารถฟังได้จาก อี พี ที่ สิบสาม นะครับ และใน อี พี ที่ สิบห้า ผมจะมาสรุปเรื่องพื้นฐานของการลงทุน จะได้เป็นบทเรียนในการเริ่มต้นการลงทุนที่ถูกต้องกันนะครับ โดยลินช์ได้แนะนำให้ทุกคนประหยัดอดออม และเริ่มการลงทุนทันที ยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะจะมีเวลาให้ทำกำไรได้ทบต้นไปเรื่อยๆ ลินช์ได้ยกตัวละครขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือโจบิ๊กเบลลี่กับแซลลี่คาร์ดวิล โดยบิ๊กเบลลี่อยู่กับพ่อแม่เก็บออมเงินไปซื้อรถพร้อมชุดแต่ง ราคารวม สองหมื่น เหรียญนะครับ โดยเขาต้องผ่อนรถ ห้า ปี คิดเป็นเงินผ่อนรายเดือนก็ สี่ร้อย เหรียญต่อเดือน รวมดอกเบี้ยแล้วก็จะเป็นเงินประมาณ สองหมื่นหกพันหกร้อย เหรียญ ส่วนคาร์ดวิลเก็บเงินแล้วก็ซื้อรถราคาไม่แพงนะครับ ราคาเพียง สองพัน เหรียญ โดยใช้เงินสด แล้วนำเงินที่เก็บได้เดือนละ สี่ร้อย เหรียญเนี่ยไปซื้อกองทุนรวม เมื่อครบ ห้า ปี คาร์ดวิลจะมีเงินประมาณ สามหมื่น เหรียญกับรถหนึ่งคัน เมื่อครบ ห้า ปี รถของบิ๊กเบลลี่จะขายได้เพียง ห้าพัน เหรียญ จากเงินที่ลงทุนไปทั้งหมด สองหมื่นหกพันหกร้อย เหรียญ ซึ่งคาร์ดวิลจะมีเงิน สามหมื่น เหรียญ แล้วก็มีรถอีกหนึ่งคัน ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากนะครับ สิ่งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงพลังของการออมเงิน ให้เงินทำงานแทนคุณ ลินช์ได้บอกวิธีการให้เงินทำงาน เช่น ฝากกินดอกเบี้ยไว้กับธนาคาร การลงทุนในหุ้น ส่วนวิธีการง่ายๆในการหาเงินสำหรับออมและลงทุนก็คือ การใช้เงินจากรายได้ และสิ่งที่ควรระวังก็คือ การจ่ายเงินชำระค่าบัตรเครดิตแค่บางส่วน เพราะจะโดนดอกเบี้ยแพงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยลินช์บอกว่าหนี้สินคือด้านตรงข้ามของการออม ยิ่งมีหนี้มาก ปัญหาก็จะตามมามาก โดยประเทศที่มีเงินออมมาก ก็จะมีเงินไปทำถนน สร้างโรงงาน ผลิตอุปกรณ์และนวัตกรรมใหม่ๆออกมา เช่นประเทศญี่ปุ่น ที่ประชาชนมีเงินออม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ข้อดีข้อเสียของการลงทุนขั้นพื้นฐาน ห้า ประเภท การลงทุนพื้นฐานมี ห้า ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง การฝากบัญชีออมทรัพย์ สอง ซื้อของสะสม สาม ซื้อที่พักอาศัย สี่ ซื้อพันธบัตร ห้า ซื้อหุ้น โดยแต่ละประเภทก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่ง ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ กองทุนรวมตลาดเงิน ตั๋วเงินคลัง และตั๋วเงินฝาก เป็นการลงทุนระยะสั้น มีข้อดีก็คือจะได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย และได้เงินคืนในเวลาไม่นาน โดยเงินฝากมีการรับประกันเงินคืน โดยมีโอกาสขาดทุนค่อนข้างน้อย แต่ก็มีข้อเสียคือดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยค่อนข้างน้อย และอาจจะตามเงินเฟ้อไม่ทัน โดยลินซ์แนะนำว่าบัญชีออมทรัพย์เป็นที่พักเงิน ไว้สำหรับนำมาใช้จ่ายสะดวกเมื่อยามจำเป็น เพื่อเก็บเงินให้ได้เป็นก้อนใหญ่แล้วนำไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆ ประเภทที่สอง ของสะสม เช่น รถโบราณ สแตมป์ เหรียญโบราณหายาก การ์ด เบสบอล ตุ๊กตา ถ้าในไทยเราที่ฮิตก็เช่นพระเครื่อง ข้อดีก็คือเราหวังว่าราคามันจะสูงขึ้นในอนาคต และเงินเฟ้อก็จะทำให้ราคาของแพงขึ้นไป ข้อเสียคือ มันหายได้ ถูกขโมยได้ พังได้ ถูกน้ำท่วม ปลวกกิน การสะสมเป็นธุรกิจที่เฉพาะทาง คนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนมีความเชี่ยวชาญสูง ทั้งในสิ่งที่เขาสะสม และด้านราคาบวกกับการตลาด ลินซ์ยังย้ำว่ารถใหม่ไม่ใช่การลงทุนตามที่หลายหลายๆคนคิด ประเภทที่สาม บ้านหรืออพาร์ตเมนต์ เป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่คนส่วนใหญ่ทำได้ เพราะราคาของบ้านจะขึ้นและได้อาศัยไปด้วย ข้อดีก็คือบ้านส่วนใหญ่จะราคาขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป และเราก็ใช้เป็นที่อาศัยได้ด้วย นอกจากนั้น ส่วนใหญ่เรายังใช้เงินของธนาคารมาผ่อนบ้านด้วย โดยเราเสียดอกเบี้ย แต่ก็นำไปลดหย่อนภาษีได้ ข้อเสียคือจะต้องเสียเงินดาวน์ไปในช่วงแรก และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้าน ประเภทที่สี่ พันธบัตร โดยพันธบัตรคือหนังสือรับสภาพหนี้ที่มีเกียรติ โดยจะระบุจำนวนเงินที่ให้ยืม และดอกเบี้ยที่ผู้ยืมต้องจ่าย พันธบัตรแตกต่างจากตั๋วเงินคลังกับตั๋วเงินฝากก็คือ ระยะเวลาคืนเงินพันธบัตรจะยาวกว่า ข้อดีคือ เมื่อซื้อพันธบัตรแล้ว ไม่ขาดทุน เราจะรู้ว่าจะได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่ และจะได้รับเมื่อไหร่ และรู้ว่าจะได้เงินต้นคืนเมื่อไหร่ ข้อเสียคือ ยิ่งระยะคืนเงินยาว ก็เสี่ยงที่จะโดนเงินเฟ้อกลืนกินมูลค่าไปมากขึ้น และได้รับดอกเบี้ยคงที่ไม่เหมือนหุ้นที่มีปันผล และกำไรจากราคาที่เพิ่มขึ้น ประเภทที่ ห้า หุ้น เป็นตัวเลือกที่ดีข้อหนึ่ง ซึ่งการซื้อหุ้นก็คือการเป็นเจ้าของกิจการ โดยไม่ต้องลงมือทำเอง ข้อดีคือ เมื่อกิจการเติบโตมีกำไรมากขึ้น บริษัทก็จะจ่ายปันผล และจะจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยถ้ากำไรเพิ่มขึ้น ซึ่งต่างจากต่างจากพันธบัตรที่จะได้ดอกเบี้ยเท่าเดิม และถ้าโชคดีก็จะได้กำไรจากส่วนต่างราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นด้วย ข้อเสียก็คือ การซื้อหุ้นจะต้องเลือกกิจการที่ดี ซื้อตอนราคาไม่แพง และต้องมีความอดทนในช่วงที่ราคาหุ้นตกได้ การลงทุนเพื่อหวังผลระยะยาว ลินซ์บอกว่า สิ่งจำเป็นสำหรับนักลงทุนก็คือ อ่านหนังสือออก ทำคณิตศาสตร์ป ห้า ได้ และต้องมีแบบแผนในการลงทุน ถ้าคุณมีอายุน้อย ก็จะมีความได้เปรียบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเวลา เพราะถ้าคุณเริ่มต้นเร็ว แม้จะใช้เงินน้อย ก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่าคนที่เริ่มต้นช้าแต่ใช้เงินมากกว่า โดยระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงทุนก็คืออย่างน้อย ยี่สิบ ปี สรุปสำหรับเรื่องพื้นฐานการลงทุนนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือให้เป็นคนเก็บออมแล้วเอาเงินมาลงทุน โดยถ้าเราเริ่มต้นลงทุนเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้น เพราะเงินจะมีเวลาทบต้นมากขึ้น และให้หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้สิน ถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้สร้างให้น้อยที่สุด สำหรับการลงทุนของลินซ์ได้แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ กองทุนรวมตลาดเงิน ตั๋วเงินคลัง และตั๋วเงินฝาก สอง ของสะสม สาม บ้านหรืออพาร์ตเมนต์ สี่ พันธบัตร ห้า หุ้น ซึ่งลินซ์ก็แนะนำให้ลงทุนประเภทที่ ห้า ก็คือหุ้น โดยเลือกหุ้นที่ดีและถือยาวอย่างน้อย ยี่สิบ ปี และนี่ก็คือพื้นฐานการลงทุนที่เขียนไว้โดย ปีเตอร์ ลินซ์ หากสนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ จากหนังสือเรียนหุ้นกับ ปีเตอร์ ลินซ์ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Learn to Earn หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์และกดติดตาม หากชอบก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ